ที่ท่านได้ช่วยผ่านบัญชีบุญชูพรหมบุตรนะครับเป็นโรงทานของเราครับเชิญไปรับได้ครับทานคนละถ้วยสองถ้วยทานหนึ่งถ้วยก่อนเผื่อคนที่อยู่ด้านหลังยังไม่ได้ทานนะก็เผื่อผมบ้างก็ได้ เผื่อจะรีบด้วยก็ได้ ผมก็ช่วยห้าร้อยบาทเหมือนกัน สักถ้วยหนึ่งก็ยังดีข้าวต้ม อ่ะรถไฟช่วยอนุเคราะห์ให้หน่อยครับ หลายท่านก็ช่วยกัน บริจาคเป็นโรงทานของพวกเราครับเราก็จะได้มีเรื่องของความร่วมไม้ร่วมมือกันเป็นความสามัคคีกันครับการเสียสละเป็นสิ่งที่เรา ต้องดูแลกันและกัน ขอบคุณมากครับที่ช่วยกันบริจาคผ่านบัญชีบุญชูพรหมบุตร สุวิทย์ท่านและก็ทีมงานได้ บริหารจัดการแล้วครับตอนนี้ก็ต้องมาแล้วครับ อ่าตอนนี้ก็ไม่ต้องห่วงความสวยแล้วน้องใส่เข้าไปเลยครับใส่เข้าไปเลยอ่านี่เสียบเข้าไปเพียงนี่เออ เอ๊ครับโอ้หน้าตาอย่างกับคู่แฝดครับหน้าตาละไมคล้ายกันมากเลยครับ ดูการแต่งกายครับของมวยหญิง หรือว่าธรรมะทแมงครับเป็นแบบอย่างที่ดี นี่ผมพ่อก็จัดการเก็บเรียบร้อยครับ ไม่ต้องพะวงเรื่องของสรีระร่างกายแต่ประการใดก็จัดไปครับอาวุธจัดมาที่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 เอแข็งแรงครับยกแรกยังยืนอยู่ได้ดีฐานล่างยังแน่นอยู่ ขยับ เดินคู่เข้ามา น้ำเงินเป็นนี่ เตะเอ้าคืน คืนมาผมหนูก็คืนเหมือนกันนี่เอ้ามาแลกกันจับในมาดันเข้าเชือกเอ้นี่พยายามจะโอ้รวบตีได้ไหมไม่ชัดเจน แต่กรุณาท่านกรรมการวุฒิชัยแยกก่อนน้ำฟรีก่อนหมดยกเร
ครับ ถัดมาดูโชกุนครับสิทธิ์สุดยอดกับทางด้านเพชรเอกศักดิ์เพชรเดอ อะตอมสิทธิ์สุดยอดกับ สอบัณฑิตนะครับ
ขอบคุณใหญ่เมืองการเป็นข้าวต้ม ที่เราช่วยกันบริจาคหลายค่ายอ่ะยาวหน่อยไม่เป็นไรครับข้าวต้มอร่อยครับใครไปช้าใครไปช้าทานทีหลังใครไปก่อนทานก่อน คนที่ได้รับก่อนก็ทานทานไปแล้วก็เผื่อคนด้านหลังด้านหลังที่ยังไม่ทานด้วยนะ ทานอิ่มอิ่ม ได้ดูมวยดีดูสนุก ไม่หิว พวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็งดงดบ้างทานเยอะๆถ้าพยายง ทานเยอะๆหน่อย ทานข้าวต้มบ้างครับอาจารย์สมเกียรติ ชาลีบอกข้าวต้มก็อร่อยครับผมบอกว่าอร่อยก็อร่อย ยกสองครับ มวยไทยห้ายก อย่างนี้ก็อร่อยครับสู้กับ ร้านรุ่งโรจน์นะ ได้สบายสบาย <laughs> เอาเอาสลับสลับสลับมา รวบรวบอุ้ยดูสิโอ้ย เด็กเดี่ยมดูดิแม่ ได้สวยเหลือเกิน เดี่ยมแพรวพราวแต่นั่นเอง โอเค น้องนีนี่ก็น้ำเงิน ชื่อเหมือนคนอยู่ญี่ปุ่นนะโอเค เอ้าที่รวบ กอดกันแน่นเหลือเกินนะจังหวะเอ้าเวียงโอ้เวียงเท้าเราล็อกเอง ไม่เป็นไรครับแย่ก่อนครับ
เรื่องของรางวัลพิเศษนะครับมีไหมครับถ้ามีก็มาวางนะครับถ้าไม่มีผมก็ ให้ทีมงานส
สิ่งที่ท่านจะ ยกสามครับอ้าว ไม่ต้องคุยนะลุย ลุยอย่างเดียว มวยหญิงครับแม่หลายคนหลายท่านบอกชอบครับผู้หญิง มาฝึกมวย เป็นการป้องกันตนเองด้วยครับผู้หญิงเรียนรู้เรื่องของการใช้ศิลปะของมวยไทยในการป้องกันตนเอง พยายามขัน อย่างนี้ก็เป็นการหารายได้ระหว่างเรียนนะครับนักมวยส่วนใหญ่ก็ฐานะของครอบครัวค่อนข้างจะลำบากครับฝึกชกมวยก็สร้างชื่อเสียงเอ้ากรรมการยุติแล้วเป็นไงหนอโอ้ เออ จบเลยครับจบเลย โอ้ยังมึนอยู่เลยครับ คงไม่ต้องเดือดร้อนถึงหมอหรอกครับ สู่ที่แดงครับโอเกะสอบัณฑิตนะครับเป็นผู้ชนะน็อกไปครับ ใคร